วันนี้ Two Normal จะมารีวิว เครื่องดูแลผ้าไอน้ำอัตโนมัติ TEFAL Care for You
เครื่องดูแลผ้าไอน้ำอัตโนมัติ TEFAL Care for You เนี่ยเขาเคลมว่ามันสามารถที่จะช่วยขจัดรอยยับ แล้วก็ทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยแห้งสะอาดได้โดยอัตโนมัติ ด้วยพลังไอน้ำไม่ต้องใช้แรง ไม่ใช้สารเคมีอะไรเลย ซึ่งจริงๆที่บ้านผมเนี่ยก็มีเตารีดไอน้ำอยู่แล้ว แต่ว่าก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าการรีดผ้าโดยใช้เตารีดไอน้ำเนี่ยก็ต้องใช้แรงใช้ความสามารถกันเยอะพอสมควรแหละสำหรับคนที่รีดไม่เก่งเนี่ยอาจจะถือว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยด้วยซ้ำจริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเครื่องนี้ แต่ว่าพอดีมันมี flash sale ลดราคาไปเหลือ 18,000 กว่าๆ แถมได้หม้อทอดด้วย ก็เลยจัดมาซะหน่อย แล้ววันนี้เราจะมาทดลองการใช้จริงดู มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
ไอ้เจ้าเครื่องนี้ก็จะมีอยู่ 3 โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกก็คือโหมด De-wrinkle หรือว่า Steam นะครับ ก็คือเรียกง่ายๆว่าโหมดรีดผ้านั่นเองนะครับ โหมดที่ 2 จะเป็นโหมด Sanitize หรือที่เขาเคลมว่ามันสามารถที่จะยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ 99.99%และโหมดที่ 3 ก็คือโหมด Dry หรือว่าโหมดอบแห้งสำหรับวันไหนที่แบบฝนตกหรือว่าผ้าไม่แห้งเนี่ยเราก็สามารถใช้เจ้าตัวเครื่องนี้ในการอบผ้าได้
วิธีการใช้งานของเครื่องก็ไม่ได้ยากอะไร เราก็กดรีโมทเปิดเครื่องขึ้นมาเลยปุ๊บมันก็จะ default อยู่ที่โหมด steam แล้วก็มีตัวเลขเวลากระพริบอยู่ ซึ่งเวลาของมันนะมันจะเริ่มที่ 10 นาที เราสามารถบวกเพิ่มได้เนาะเพิ่มไปได้เรื่อยๆ จนถึง 30 นาทีสำหรับโหมดรีดผ้า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผ้า ยับมากก็นานหน่อย ยับไม่มากก็น้อยหน่อย หรือว่าผ้าที่แบบมันเรียบๆง่ายอะไรอย่างนี้ โหมดต่อมาจะเป็นโหมด Sanitize Default มันอยู่ที่ 40 นาที อันนี้เราบวกเพิ่มไม่ได้ แต่เราลดลงได้ไปที่ 20 นาที โหมดสุดท้าย โหมดอบผ้าเริ่มต้นที่ 10 นาที เราบวกเพิ่มไปได้ถึง 90 นาทีเลยนะครับ ก็วิธีการใช้งานแค่เลือกโหมดที่ต้องการ ตั้งเวลาตามที่ต้องการแล้วก็กด Start ได้เลย Start เวลาก็จะเดินถอยหลัง สังเกตที่ตัวเครื่องก็จะขึ้นไฟแวบๆแวบๆว่าแบบมันเริ่มทำงานแล้วเป็นไฟสีฟ้านะ เราก็นั่งรอเวลากันไป
แล้ววันนี้เราก็จะมาทดสอบกันว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้มันรีดผ้าได้เรียบจริงหรือเปล่า ไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับมันก็จะมีขนาดที่ใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งนะครับ วิธีการใช้งานของมันก็คือเราสามารถให้ปลดตัวนี้ออกมานะครับ เราก็ยกขึ้นมาเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ในการ แขวนผ้าได้อย่างนี้ล็อก หูแข็งกันนะครับ ในนี้จะมีไม้แขวนเสื้ออยู่ 2 อันนะครับ ที่จะใช้ในการแขวนผ้า แล้วก็มีตัวหนีบอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับในการใช้งาน วันนี้นะครับเราจะมารีดผ้านะครับเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดนะครับแล้วก็กางเกงนะครับสาเหตุที่เราทดสอบการรีดผ้าพวกนี้เนี่ยเพราะว่าเสื้อเชิ้ตเนี่ยถือว่าเป็นเสื้อที่รีดค่อนข้างยากนะครับมันมี detail เยอะ นะครับมีทั้งปกทั้งกระเป๋าหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้ก็เลยจะมาทดสอบตัวนี้ว่ารีดด้วยเครื่อง TEFAL Care for You เนี่ยมันเรียบจริงหรือเปล่าเริ่มที่เสื้อเชิ้ตก่อนเลยนะครับเสื้อเชิ้ตเนี่ยก็มี3ตัวซึ่งค่อนข้างยับนะครับโดยที่มันจะมีส่วนที่ยับของมันเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนรักแร้นะครับที่ค่อนข้างยับส่วนที่ยับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของกระเป๋าเสื้อนะครับปกด้วยเหมือนกันก็จะมีความยับแขนเสื้ออะไรแบบนี้นะครับก็เป็นปกติของเสื้อเชิ้ตที่มันจะมีส่วนยับหลักๆอยู่ประมาณนี้ นอกจากเสื้อเชิ้ตแล้วเราก็จะมีเสื้อยืดด้วยนะครับซึ่งเสื้อยืดเนี่ยก็จะมีความยับนิดหน่อยตรงเนื้อผ้าช่วงลำตัว แล้วก็จะมีกางเกง2ตัวซึ่งกางเกงเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผ้าแบบก็ไม่รู้เขาเรียกว่าผ้าอะไรนะแต่มันก็ผ้าหนาอยู่เหมือนกัน
มันไม่ใช่ยีน
อาจจะไม่ใช่ผ้ายีนก็จะมีแบบความยับทั้งตัวเลย ตัวที่2ก็จะคล้ายๆกัน เราไม่พูดถึงยีนเนาะเพราะว่าบางทีแบบอาจจะไม่ได้รีดกางเกงยีนเท่าไหร่นะ นี่วันนี้ก็เป็นกางเกงผ้าที่แบบผ้าแข็งๆก็จะมีความยับตรงแบบเอวตรงขาตรงกระเป๋าตรงแบบ เป้าด้านหน้าอะไรทำนองนี้ นะครับเริ่มได้ หลักการของเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับหลังจากที่เราแขวนเสื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องใช้วิธีการหนีบตัวถ่วงน้ำหนักนะครับซึ่งก็น่าจะมาจากแบบเหมือนกับเขาใช้แรงดึงของน้ำหนักเนี่ยดึงผ้าลงให้มันเรียบนะครับซึ่งในเครื่องเนี่ยก็จะมีตัวถ่วงน้ำหนักมาให้2แบบรวมทั้งหมด12อันเป็นแบบเล็ก10อันแบบใหญ่2อันนะครับ เครื่องนี้ทำงานด้วยพลังไอน้ำนะครับดังนั้นเราต้องเติมน้ำก่อนที่จะใช้งานโดยที่ ตัวที่เติมน้ำเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เติมน้ำเข้าไปโดยที่ความจุจะอยู่ประมาณ2ลิตรนะครับเสร็จแล้วเราก็มาใส่ไว้ในเครื่องนี้ปึ๊บ ให้เรียบร้อยก็พร้อมใช้งาน เราก็ปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับให้เรียบร้อย ให้ล็อกดังกรึบนะครับแล้วก็เราก็กดเปิดเครื่อง ปึ๊บ นะครับรีโมทก็จะมีให้เลือกโหมด Steam Sanitize Dry บวกลบเพิ่มลดเวลานะครับแล้วก็ Start Stop เพื่อเริ่มการทำงาน เราก็จะเลือกโหมด Steam นะครับเราจะตั้งไว้ที่30นาทีเลยละกันนะครับเราก็กดปุ่ม Start เพื่อเริ่มการใช้งานได้เลย เวลาก็จะนับถอยหลังมีไฟสีน้ำเงินขึ้นว่าเริ่มการใช้งานแล้ว ในการใช้งานตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าหลังจากที่เรากดเริ่มทำงานเนี่ยก็ปล่อยให้เครื่องมันทำงานของมันไปเราก็สามารถที่จะเอาเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้จะไปทำความสะอาดบ้านอ่านหนังสือดูทีวีเล่น iPad ดูซีรีส์เกาหลีได้หมดเลยสบายมาก เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้เราใช้เวลาไป30นาทีในการรีดผ้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลเป็นยังไงบ้าง มา เอาตัวนี้ออกก่อน เริ่มที่ตัวแรกค่อนข้างเหมือนกับผ้าโดนดึงเนาะ แล้วก็จะแบบเป็นเส้นๆนะครับแต่ถามว่าเรียบไหม ก็ถือว่า
เรียบ
ใช้ได้ค่อนข้างเรียบ นะครับดีเลย
แต่ต้องจัดทรงหน่อย
ใช่แต่อาจจะต้องแบบ จัดทรงนิดนึง ขยับขยับนิดนึงให้แบบตรงที่แบบ เป็นเส้นๆเพราะว่าแรงดึงของตัวถ่วงน้ำหนักเนี่ย ถือว่าเฮ้ยโอเคใช้ได้นะทำเป็นเล่นไป ตัวต่อมานะครับตัวนี้เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน เรียบนะ เรียบเลย ยกเว้นนิดนึงตรงกระเป๋า อาจจะไม่ค่อยเรียบแต่ก็ถ้าไม่ได้ซีเรียสมากนักที่แบบต้องออกงานเรียบกริบขนาดนั้นเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่โดยภาพรวมก็โอเคเลย ใช่ด้านหลังโอ้ ดี ดีเลย มาถึงกางเกงกันบ้าง ก็ถือว่า เรียบอยู่นะครับ แกะมาก่อน จากเดิมที่แบบตรงเนี้ยค่อนข้างยับเลยแหละ ตอนนี้ก็ถือว่าเฮ้ยเรียบ ได้อยู่ไม่ดีดีกว่าได้อยู่ โอ้เดี๋ยวออกมาก่อน
ดีเรียบ เรียบเลย
ถือว่าเรียบเลย
แต่อาจจะไม่ได้ทุกจุด
ใช่อาจจะไม่ได้กริปขนาดทุกจุดขนาดนั้น ดูด้านหลังก็
ก็จะ
ดีนะ
ทรงนิดหน่อยก็
ใช่
ใส่ออกจากบ้านได้
ถือว่าแบบเฮ้ยได้อยู่นะครับโอเคเลย เนี่ยข้างหลังก็เรียบอยู่ ใส่ออกไปข้างนอกได้ ไม่อายใคร ไม่โดนแซวว่าแบบไม่ได้รีดผ้ามาแน่นอน อันนี้เป็นเซตที่2นะครับก็จะมีทั้งเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตกางเกงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซตนี้จะเป็นไงบ้าง เลือกที่30นาทีเหมือนเดิมนะครับ เริ่มได้
A few moments later.
เสร็จแล้วนะครับชุดที่2เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ปึ๊บ เสื้อยืดคือดีเลยนะครับเดี๋ยวถอดตัวถ่วงออกก่อน คือถือว่าเรียบเลย จากเมื่อกี้นะครับอาจจะมีรอยยับอยู่ตรงลำตัวบ้างอันนี้ก็จะมีแบบ เนี่ยโอเคเลยน่าจะมีเส้นแค่แบบเหมือนกับแรง เป็นเส้นๆที่มันถ่วงลงซึ่งถ้าเราทิ้งไว้สักพักอ่ะ มันน่าจะจัดทรงหน่อยหนึ่งแล้วมันก็อยู่ ข้างหลัง ก็คือดี ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ดูตัวต่อไปกัน เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตตัวนี้ ก็ถือว่า เรียบเลยนะ เหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเทียบกับเสื้อเชิ้ตก็คล้ายๆเดิม คือที่แขนก็อาจจะมียับอยู่บ้าง เนาะแล้วก็ตรงรักแร้ก็อาจจะมีเหมือนเดิมว่าเป็นรอยยับ แล้วก็ตรงกระเป๋านิดนึง แต่ถามว่าดีไหมดีเลยนะครับอย่างเนี้ยปกเมื่อกี้จัดปกให้มันดีๆก่อนเข้าไปตรงนี้ถือว่าแบบ ใช้ได้เลย ก็ค่อนข้าง ถือว่าโอเค ดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็ถือว่าเรียบเลย ต่อมากางเกง จากเมื่อกี้ ที่เห็นว่า ยับยับนะครับ ตรงนี้ก็ ดีนะ นี่เดี๋ยวเอาออกมาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ที่เห็นว่ายับยับเยอะๆเมื่อกี้นะครับ มาตอนนี้ก็ ค่อนข้างโอเคนี่ขนาดผ้ามันก็แข็งๆนะก็อาจจะเป็นแบบผ้าแข็งหน่อยหนึ่งซึ่งอาจจะเรียบยากแต่ก็ถือว่าใช้ได้เรียบกว่าเมื่อกี้เยอะอยู่เหมือนกัน นี่ดูด้านหลัง พอใส่แล้วก็น่าจะพอดี สรุปนะครับเจ้าตัว TEFAL Care for You เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับคือมันอาจจะไม่ได้เรียบขนาดที่ใช้เตารีดรีดด้วยมือเนาะแต่ว่าถ้าเทียบกับการที่เราเอาผ้าเข้าเครื่องแล้วเอาเวลาไปดูทีวีอ่านหนังสือหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆออกกำลังกายอะไรพวกนี้แล้วออกมาผ้าเรียบได้ขนาดนี้เนี่ย ถือว่าผ่านเลยนะครับใช้ได้สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่อาจจะแบบ ขี้เกียจหรือว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเนี่ยเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับใครที่ถนัดการใช้เตารีดไอน้ำเนาะที่แบบเหมือนกับรีดด้วยมืออะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันรีดแป๊บเดียวรีดง่ายกว่าเรียบกว่าเนียบกว่าอะไรเงี้ยก็ไม่ผิดนะครับคือตัวนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่โอเคไม่ได้อยากจะเสียเวลารีดหรือว่าไม่ถนัดในการใช้เตารีดรีดเนาะเอาอันเนี้ยหนีบเข้าเครื่องแป๊บเดียวเรียบได้อาจจะไม่ perfect เท่าไหร่แต่ว่าใช้ได้แน่นอนนะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนใครอยากเลือกใช้แบบไหนใครชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามที่ตัวเองถนัดได้เลยสำหรับวันนี้นะครับขอจบคลิปรีวิวไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เรามี gadget ตัวใหม่หรือว่าอะไรตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยว Two Normal จะมารีวิวให้เพื่อนๆทุกๆคนดูนะยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเรากันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ